แล้วก็ใส่ผักสะแงง สะแงงนาน่ะ 5 ห่อนะคะ FC รับรองว่าแซ่บทุกรส ก่อนจะ บีบหน่อไม้เราก็ล้างมือแล้วนะคะ เราจะบีบน้ำออกเนาะ เอาหน่อไม้ลงไป คือน้ำมันจะเยอะนะ กลัวน้ำมันเยอะก็เลย ต้องปั้น ถ้าเราใส่ใบยะนางเยอะเท่าไหร่ยิ่งอร่อยนะ มันจะเขียว มันจะดำ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ อันนี้คือหมูนะคะ เดี๋ยว โอ้ย ตกใจ อันนี้คือหมูบดนะคะ หมูบดสับ สับแล้วใส่ลงไปด้วยกันเลย ใส่หมูลงไป แล้วก็อันนี้คือปลาร้าสับนะคะ สับเองกับมือนะคะ ปลาร้าสับ แล้วก็อันนี้คือ นี่ ข้าวแช่กับใบยะนางนะคะ เราตำผสมกันแล้วเนาะ ว้าว เดี๋ยวค่อยใส่แมงลักกับ อะไรนะ ใส่ผงนัวลงไปก่อนนะ 2 ช้อนก็พอละ ไม่ต้องใส่น้ำปลานะ ใส่น้ำปลาร้าอันนี้ก็พอ ว้าว ใส่ทั้งน้ำ ใส่ทั้งเนื้อ ทีนี้เราก็เอามาตำนะคะอีกที โอ้ ห่อหมกหน่อไม้สูตรแม่ของแม่ดานะ อร่อยอย่าบอกใครเด้อ ห่อหมกตลาดนะเขาทำง่าย ถ้าเปิดออกมากินเส้นยังขาวจั๊วะอยู่เลย สูตรนี้รับรองว่า กินแล้วจะติดใจ แล้วก็มันอยู่ที่ใบตองด้วยนะ FC นะ ถ้าเราเอาใบตองสามรสสามกลิ่นนะ ใบตองกล้วยก็จะหอมไปอีกแบบนึง ใบตองเลียงก็จะหอมไปอีกแบบนึง แล้วก็ใบตองจานนะ หน้าบ้านนะงามมากใบใหญ่ด้วย <laughs> เอามาห่อหมกหน่อไม้เนาะก็จะสามรสสามกลิ่นเลยนะ FC นะ แล้วอีกใบหนึ่งนะ ใบกอยนั่นก็เอามาห่อนะมันจะหอมหอมใบกอย เวลาต้มเนาะทีนี้เราก็ใส่ ผักอีตูผักสะแงะนะคะซึ่งเราหั่นเรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าเราอยากได้สะอมมาใส่เราก็แยกนะคะ หรือว่าเราจะใส่ผักสะแงงนาเราก็แยกเป็นห่อ เพราะบางคนก็ไม่ชอบผักชะอม บางคนก็ไม่ชอบผักสะแงงนานะ หอมผักสะแงะนี่ค่ะ น้ำลายไหลแล้ว โอ้ย FC รอกินเด้อ ถ้ามันห่อไม่หมดก็เดี๋ยวเอาไว้ห่อ ใบตองพรุ่งนี้เราก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน เราจะไปเอาห่อด้วยใบจาน จะได้มีสามรสสามกลิ่น ใส่ผักชะอมด้วย จะได้มีหลายรสให้เลือก เนาะ บางคนชอบกลิ่นชะอม บางคนชอบ กลิ่นผักสะแงงนา แล้วก็ห่อด้วยใบจานมันก็จะกลิ่นหอมไปอีกแบบหนึ่งนะ หอมใบตอง นี่ก็กลิ่นหอมใบกล้วยตานี เห็นไหมเราไปซื้อห่อหมกที่ตลาดนะใบตองที่เขาซื้อไปไว้นานๆนะคะสีมันจะกลิ่นอับๆนะมันจะไม่หอมใบตองนะ บางทีใบตองมันเหลืองแล้วเนาะมันก็จะกลิ่นอาหารก็จะกลิ่นแบบ อับๆ โอ้ยอันนี้สิ น้ำมันสีหน่อยไหมถ้าเป็นตองมันสั้น ขอบคุณนะคะ ที่ยังอยู่กับแม่ดาเด้อขอบคุณขอบคุณ แบบไหม ใบตองก็จะตากแห้งแล้วนะ FC ตากแล้วมันลืมเก็บ ตากแดดแล้วลืมเก็บนะมันเลยแห้ง ความจริงถ้าตากแค่มันยุบก็พอ อันนี้ตากจนใบตองแห้งเลย กลิ่นหอมใบตองก็หมดล่ะ เพราะว่ามันแห้งแล้ว แต่มันก็เหนียวดีนะ คนสมัยโบราณนะเขาไม่ได้ซื้อกระดาษนะ เขาใช้ใบตองนี่แหละสูบบุหรี่ สูบยา ใบตองแห้งๆ เห็นไหมนี่ นี่นะคะห่อหมกหน่อไม้นะคะ มันไม่สวยก็ไม่เป็นไร เอาแค่มันเสร็จไวเนาะ